สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิปลูน่าซีคลิปที่ 1292 นะวันนี้รูน่า888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสารลูน่าซีตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้หลายคนก็เห็นนะฮะการแชร์ข่าวเรื่องดอกเบี้ยนะฮะของญี่ปุ่นนะบางคนก็เอาสถิตินะฮะว่าถ้าเกิดนะฮะญี่ปุ่นขึ้นดอกเบี้ยแล้วเนี่ยนะฮะบิตคอยจะทุบลงมาประมาณ 20% หรืออาจจะทุบลงไปเนี่ยถึง 70,000 นะฮะดอลลาร์สหรัฐต่อ1บิตคอย ผมก็เลยนะฮะคิดนะฮะในมุมกลับกันว่าจะเป็นการสร้างความกลัวให้กับรายย่อยหรือเปล่านะเพราะว่าข่าวเนี่ยมันค่อนข้างถี่จริงๆแล้วเนี่ยราคาบิตคอยเนี่ยอาจจะลงมาแล้วก็ได้หมายความว่าไอ้ที่มันลงมาตั้งแต่นะฮะ 126,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อ1บิตคอยเนี่ยนะฮะจนถึงปัจจุบันนี้มันคือการลงมาเพราะ ตัว BOJ จะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่เพราะหลายคนก็รู้กันอยู่แล้วว่า BOJ จะขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมผมก็พูดนะฮะเป็นข้อคิดง่ายๆว่า คนเราเนี่ยนะฮะจะขายนะฮะทรัพย์สินเนี่ยเอาไปใช้หนี้เนี่ยก่อนที่เขาจะขึ้นดอกเบี้ยหรือหลังจะขึ้นดอกเบี้ยนะฮะมันก็ดูไม่ make sense สำหรับ หลังขึ้นดอกเบี้ยแล้วขายเอาไปคืนมันก็ต้องเสียดอกเบี้ยในราคาที่แพงขึ้นใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ยผมว่านะไอ้กรณีที่นะฮะมีการแชร์ข่าวฝัดนะหลายคนก็มองว่าเป็นข่าวฝัดนะทำให้เกิดความกลัวเนี่ยอาจจะเป็นการหลอกรายย่อยก็ได้นั่นก็น่าคิดอยู่พอสมควร แต่สิ่งหนึ่งนะฮะที่ผมเข้าไปดูก็คืออัตราแลกเปลี่ยนระหว่างดอลลาร์สหรัฐกับเงินบาทนะรวมไปถึงนะฮะดอลลาร์สหรัฐกับเงินเยนนะปรากฏว่าตอนนี้ดอลลาร์อ่อนค่า สัญญาณที่ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าเนี่ยยิ่งเป็นผลดีมากนะฮะเพราะว่าตลาดจะกระทิงนะเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยนะฮะตอนตลาดกระทิงเนี่ยดอลลาร์นะตอน1บาทเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 28-29 บาทนะผมก็มักจะบอกอยู่เสมอนะฮะว่าการที่คุณแลกนะดอลลาร์ได้น้อยเนี่ยแสดงว่าใกล้ถึงจุดที่ dollar index มันจะร่วงเพราะว่าปัจจัย3ตัวนะฮะที่จะทำให้เรารู้ว่าเป็นกระทิงนะมีอยู่3ดัชนีด้วยกันที่คุณต้องดูคือ1 dollar index นะถ้าเกิดร่วงลงมาต่ำ90เนี่ยนะแสดงว่านี่แหละคือกระทิง นะอีกปัจจัยหนึ่งก็คือ ตัว Bitcoin Dominance นะซึ่งตอนนี้กำลังจะร่วงนะฮะอีกอันหนึ่งก็คือนะดัชนีความโลภนะถ้าเกิดความโลภเนี่ยมันขึ้นนะจนถึง 80% เนี่ยแสดงว่านั่นแหละคือตลาดกระทิง วันนี้นะเราก็เห็นแล้วนะฮะว่าตอนนี้1ดอลลาร์เนี่ยแลกได้ 31.46 บาทนะฉะนั้นนี่นะจากเดิมเนี่ยที่ปีก่อนเนี่ยนะฮะจะ36 บาท36 บาทนะ ตอน1ดอลลาร์ตอนนี้31บาทจุด46นะจะน้อยลงไปเรื่อยๆฮะถ้าต่ำกว่านี้ก็คงจะเป็นอะไรที่ใกล้แล้วนะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งวันนี้เราก็จะมาดูเหตุผล ที่วันนี้เนี่ยสยามบล็อกเชนนะฮะเขาก็ลงเหตุผลนะไว้ 5 เหตุผลด้วยกันว่าทำไมปี 2026 เนี่ยจะเป็นปีกระทิง คือหลายคนเนี่ยนะฮะถ้าดูเป็น pattern นะปีนี้มันควรจะกระทิง แต่เกณฑ์โหรนะผมก็พูดอยู่เสมอนะฮะว่า มันน่ะไปถึงจนเลือกตั้งกันเทอมกลางเทอมแล้ว มันก็ไม่ make sense นะฮะที่นักการเมืองเนี่ยจะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะเร็วกว่านะฮะก่อนเลือกตั้งกลางเทอมนะเพราะยังไงเนี่ยตัวทรัมป์เองก็ต้อง ชนะการเลือกตั้งนะถ้าไม่ชนะเนี่ยจะถูกยื่นถอดถอนเนี่ยด้วยข้อหาหลายข้อหาอยู่พอสมควรรวมไปถึงเรื่องคริปโตนี่ด้วยนะฉะนั้นเนี่ยบรรดาครอบครัวของทรัมป์เนี่ยนะฮะลงทุนในคริปโตเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นเป้านะที่ทำให้การแพ้เลือกตั้งกลางเทอมเนี่ยจะถูกโจมตีค่อนข้างหนักนะแล้วถ้าเกิดคะแนนเสียงเนี่ยเป็นเสียงส่วนน้อยในวุฒิสภานี่จะยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย ฉะนั้นนี่ก็ต้องดูกันไปนะฮะว่าทรัมป์จะเล่นมุกไหนนะที่จะทำให้ตัวเองชนะการเลือกตั้งกลางเทอมก็ดูกันไปฮะ อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นนะฮะหลายคนก็คาดการณ์นะหลังจากที่เฟดเนี่ยเริ่มซื้อนะฮะพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้นเนี่ยทุกเดือนเดือนละ 40,000 ดอลลาร์สหรัฐนะ 40,000 ล้านนะดอลลาร์สหรัฐ เริ่มกลับมาซื้อคือเป็นการซื้อครั้งแรกนะต้องบอกเลยวันนี้ก็มีการซื้อฮะประมาณ 9:20 คือซื้อวันที่ 12 ซื้อวันที่ 15 นะก็เดือนนี้ซื้อราวๆประมาณ 38,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะถือว่าเป็นการอัดสภาพคล่องเข้าสู่ตลาดผมถึงบอกไงฮะว่าดอกเบี้ยญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะที่มีการขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้รับเอฟเฟกต์มากเท่าไหร่ก็ได้นะเพราะอะไรเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเฟดนะฮะของอเมริกาเนี่ยยังไม่ได้ออกมารับลูกหมายความว่า 1 ยังไม่ได้หยุด QT 2 นะฮะยังไม่ได้อัดสภาพคล่องตอนนี้เขาอัดสภาพคล่องเข้าไปแล้วฉะนั้นเนี่ยตลาดมันอาจจะนิ่งรอข่าวเพราะมันมีข่าวอยู่อันนึงฮะ stable coin มีการมิ้นเนี่ยในปริมาณที่สูงแต่เหมือนจะรอหมายความว่า รอข่าวหรือรอสัญญาณอะไรบางอย่างอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะ เพราะวันนี้เนี่ยนะฮะตัวสยามบล็อกเชนก็ออก5ปัจจัยหรือ5เหตุผลนะว่าไตรมาส1นะขีดเส้นใต้นะไตรมาส1คือมกรากุมภามีนานะ คือมันเคยถามว่าไอ้มกรากุมภามีนามันเคยกระทิงไหมเคยนะฮะเคยในปี 2024 คือปี 2023 เนี่ยนะฮะตุลาพฤศจิกาธันวาไม่กระทิงอ่ะ โอ้โคตรซึมกระทือเลยจนน่าเบื่อถ้าใครจำได้นะปี 2023 นี่ไม่กระทิงเลย มากระทิงจริงๆนี่คือต้นปี 2024 ก็คือมกรากุมภามีนานะแล้วก็ไปกระทิงโฟโมอีกทีคือปลายปี 2024 ผมเลยบอกไงว่า เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นในปี 2026 คือกระทิง2รอบนะฮะกระทิงต้นปีปลายปีคล้ายๆกับปีเลือกตั้งนะปีเลือกตั้งปี 2024 เนี่ยกระทิงต้นปีปลายปีถ้าคุณสังเกตนะผมก็เลยบอกว่าแพทเทิร์นมันจะเปลี่ยนนะเพราะเหตุผลพวกนี้หรือเปล่านะ5ปัจจัยอะไรที่จะทำให้ต้นปีเนี่ยกระทิงนะฮะจริงๆเนี่ยผมบอกมี6ปัจจัยด้วยซ้ำไป นะฮะปัจจัยแรกเลยเนี่ยที่สยามบล็อกเชนก็บอกก็คือเฟดหยุด QT นะ ก็หยุดจริงๆนะฮะเป็นบอกเลยว่าตั้งแต่โควิดมาเนี่ยนะฮะกระทิงครั้งที่แล้วเนี่ยเพิ่งจะประกาศหยุดจริงจังก็คือวันที่1ธันวาที่ผ่านมา 2 โอกาสลดดอกเบี้ยเนี่ยเพื่อหนุนสินทรัพย์เสี่ยงนะอันนี้ก็ลดดอกเบี้ยมาแล้วฮะ3ครั้ง ซื้อพันธบัตรรัฐบาลอัดสภาพคล่องต้องบอกเลยนะฮะเป็นการอัดสภาพคล่องในสาขานิวยอร์กก็คือผู้ว่าการเฟดนิวยอร์กเท่านั้นนะฮะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นการแจกเงินเหรียญที่ได้รับอานิสงส์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญ ที่อยู่ในตลาดหุ้นนะก็คือพวก ETF ทั้งปวง 4 การเมืองนะฮะเพราะว่าเขาคือทรัมป์เนี่ยเขาจะถูกบีบคอหอยนะฮะด้วย การเลือกตั้งกลางเทอมหลายคนบอกว่าทำไมผมไม่พูดช่วงเวลาตามเกณฑ์โหรอย่าลืมนะฮะ มันไม่ได้มีท่านเป็นผู้ฟังท่านเดียวนะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราไม่พูดอะไรให้ไก่ตื่นแต่ทำไมเราบอกวันที่22พฤศจิกายน69เพราะไงอ่ะมันจะถูกนะฮะเลือกตั้งกลางเทอมเนี่ยบีบคอหอยอยู่แล้วนะฮะยังไงก็ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนเลือกตั้งกลางเทอมเป็นเหตุผลที่ เขาเรียกว่าเป็นทางได้เสียของการเมืองอ่ะนะนี่เหตุผลที่4เหตุผลที่5นะตลาดแรงงานนะจะหนุนคริปโตแต่ผมจะบอกงี้ฮะ เหตุผลที่ผมมองเพิ่มกว่า ตัวสยามบล็อกเชนเนี่ยนะฮะคือ ข้อที่1นะฮะอย่าลืมนะฮะกฎหมาย Big Beautiful เนี่ยเขาจะคืนภาษีเดือนมกราคมกุมภามีนาไม่มีอยู่ในเหตุผลพวกนี้นะแต่เราอ่ะจับจุดได้เพราะว่าคุณสกอตต์เบเซนต์เนี่ยเขาบอกเลยนะฮะว่าในเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษาเนี่ยจะมีการคืนภาษีผมก็เลยเอานิสัยนะที่ไม่ดีสำหรับคนที่ยื่นภาษีนะคือถ้าเกิดปีไหนนะฮะที่ได้คืนเนี่ยนะฮะเขาก็จะยื่นกันตั้งแต่เขาเรียกว่ายื่นตั้งแต่ถ้ายื่นวันที่1มกราได้ก็จะยื่นนะฮะเพราะว่าได้เงินคืน แต่ถ้าเกิดเราจะต้องเสียเพิ่มในส่วนใหญ่ก็นู่นแหละนะฮะใกล้ๆ deadline ก็คือ31มีนานู่นแหละนะฮะถึงจะยื่น อันนี้ก็เป็นนิสัยเหมือนกันผมก็เลยมองไงว่าบรรดานักลงทุนเนี่ยนะฮะที่อยู่ในตลาดเนี่ยถ้าเกิดได้คืนเนี่ยนะฮะ เขาก็จะต้องยื่นกันตั้งแต่ปีมะโวอ่ะนะคือยื่นก่อนการเนี่ย แล้วคนที่ได้คืนเนี่ยนะฮะจะบอกเลยไม่ใช่รายย่อยอ่ะที่ได้เยอะส่วนใหญ่จะเป็นพวกเศรษฐีเพราะเศรษฐีโดนหักภาษีเกินนะฮะการคืนภาษีนี้เนี่ยจะเป็นการอัดสภาพคล่องให้กับตลาดหุ้นนะฮะและตลาดที่มี ETF ผมถึงเน้นนักเน้นหนาไงฮะว่าพยายามดูเหรียญที่มันได้ ETF แล้วนะ คืออะไรที่ยังไม่ได้ ETF เนี่ยนะฮะมันก็ยากซะหน่อยที่เงินมันจะเข้ามาแล้วมันไม่มีประตูให้เข้า หมายความว่ามันยังอยู่บนความฝันอยู่นะฮะแต่ไอเหรียญที่มันมี ETF ซื้อขายแล้วเนี่ยนะฮะกระดานต่างๆโดยเฉพาะ Vanguard ก็ดี BlackRock ก็ดีเนี่ยหรือกระดานไอกองทุน Bitwise ก็ดีเนี่ยนะฮะเขาเริ่มเอามาซื้อขายเนี่ยแสดงว่ามันมีประตูแล้วแต่ตอนนี้มันรอสิ่งที่มันจะวิ่งเข้าประตูนะอีกอันนึงที่มันยังไม่มีปัจจัยการคาดการณ์ก็คือเรื่องโอบามาแคร์ ไอ้กฎหมายโอบามาแคร์เนี่ยมีการพิจารณาแล้วแต่ยังไม่ผ่านคะแนน60แต่ผมก็มองนะฮะสุดท้ายแล้วเขาจะล็อบบี้กันจะสำเร็จแหละเพราะทรัมป์อยากจะให้เอาเงินโอบามาแคร์เนี่ยมาแจกให้กับประชาชนโดยตรงนะ ไม่ผ่านนะบริษัทประกัน ฉะนั้นเนี่ยประชาชนก็จะได้เงินนะฮะเฉลี่ยต่อหัวอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ดอลลาร์สหรัฐ ถ้าเกิดรวมกับตัวภาษีเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ดอล 3,200 อ่ะผมลองให้ AI มาลองเฉลี่ยดูนะฮะถ้าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็เกือบเกือบหมื่นดอลลาร์สหรัฐนะหรือประมาณ 300,000 กว่าบาทนะถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ที่มีการแจกเงินมา อันนี้ผลสุดท้ายแล้วมันต้องล็อบบี้สำเร็จนะถ้าล็อบบี้ไม่สำเร็จก็จบไป อีกประเด็นหนึ่งคือการแจกเงินนะฮะทรัมป์บอกว่าจะแจกเงิน 2,000 ดอลลาร์ และอีกอันหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญอยู่อีก 2 ปัจจัยที่ยังไม่มีการให้เหตุผลก็คือประธานเฟดคนใหม่ ประธานเฟดคนใหม่เนี่ยทรัมป์บอกแล้วว่าจะต้องลดดอกเบี้ยเนี่ยให้ต่ำกว่า 1 หมายความว่าคนที่ทรัมป์แต่งตั้งเนี่ยจะต้องไปกดดันนะกรรมการเฟดท่านอื่นให้ลด ไอ้วิธีกดดันไม่ยากละฮะนะฮะ มันก็เป็นมุกเก่าๆเขาเรียกว่ามุกนะฮะเอาความชั่วมาประจานนะว่าถ้าเกิดไม่ทำให้ไม่ลดให้ก็โดนสอย ฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราจะเห็นเลยว่านะ มันมีกรรมการเฟดท่านหนึ่งเนี่ยชิงลาออกไปก่อนเพราะมีการ กล่าวหานะฮะว่าใช้ข้อมูลวงในในการลงทุนนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อหาร้ายแรงผิดจริยธรรมนะเขาก็เลยชิงลาออกหนีไปก่อนมันก็ทำให้กรรมการเฟดท่านหนึ่งลาออกนะถ้าใครจำได้ ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองไงว่าคนที่เข้าไปเป็นประธานเฟดเนี่ยนะฮะเขาจะสามารถเข้าไปดูธุรกรรมการกระทำของแต่ละคนได้นะฮะว่าคุณทำดีทำชั่วอะไรอ่ะฉะนั้นเนี่ยนะฮะมันไม่ยากหรอกนะฮะถ้าทำเนี่ยจะล็อบบี้นะให้กรรมการเฟดท่านอื่นเนี่ยนะฮะ ยอมตามนะมันก็เลยมีความสำคัญว่าคุณเควินนะแฮสเซนเนี่ยจะมานั่งเป็นประธานเฟดเนี่ยก็อาจจะดำเนินนโยบายให้ดอกเบี้ยเนี่ยต่ำกว่า1ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ กระดานมัน FOMO หรือตลาดมันกระทิงในปี 2026 ได้ อีกประเด็นหนึ่งก็คือกฎหมายเรื่องความชัดเจนของตลาดนะซึ่งสวเนี่ยเขาบอกว่าพยายามจะผลักดันเนี่ยให้ทำลงนามเนี่ยก่อนคริสต์มาสนะก็คือก่อนหยุดยาว ผมก็เลยมองนะฮะว่ากฎหมาย stablecoin เนี่ยเขาผลักดันกันสำเร็จนะฉะนั้นเนี่ยไม่ยากหรอกที่จะผลักดันให้สำเร็จ ฉะนั้นเราก็ต้องรอดูเรื่องกฎหมายความชัดเจนของตลาดนี้ก็จะทำให้เกิดความชัดเจนระหว่าง SEC กับไอ้ตัว CFTC นะฮะที่จะพิจารณาว่าอะไรเป็นหลักทรัพย์ไม่เป็นหลักทรัพย์นะอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่อยู่นอกเหนือจากสยามบล็อกเชนกล่าวนะผมก็มา rewrite ให้คุณฟัง อีกประเด็นหนึ่งฮะก็เป็นกรณีของแฮปปี้นะเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่สำคัญ ผมก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้เขากำลังตรวจสอบเส้นเงินนะคือผมบอกเลยนะฮะชุมชนนี้เนี่ยถือว่ากัดไม่ปล่อย นะฮะกรณีที่ Luna กับ USDC เนี่ยตกค้างอยู่ใน Exchange แล้วมันเป็นของ Terraform Lab และ Do Kwon รวมไปถึงของ FTX ด้วย ฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ตัว Happy เองเนี่ยพยายามไล่ล่านะหาหลักฐานนะเพื่อจะไปยื่นให้กับ SEC นะในการที่จะบังคับคดี เพราะอย่าลืมนะฮะ คำพิพากษานะฮะ ของศาลเนี่ยบังคับให้ตัว Terraform Lab เนี่ยจะต้องเผาทรัพย์สินที่เป็นของ Terraform Lab และ Do Kwon ทิ้งทั้งหมด นะฮะที่เป็น USDC Luna C เนี่ยต้องเผาทิ้ง ฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ไอ USDC Luna C เนี่ยมันมีตกค้างในกระดานด้วยนะเขาก็หาร่องรอยนะฮะว่าเป็นกระเป๋าของอันเนี้ยแล้วขอให้ตัว SEC เนี่ยตรวจสอบ ฉะนั้นถ้าเกิดมันถูกเผาจริงๆเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะกลายคือเราเนี่ยนะฮะคำนวณถ้าใครจำได้นะผมเคยคำนวณเนี่ยมันจะอยู่ราวๆประมาณเกือบ trillion อ่ะเกือบ1 trillion อ่ะ ไอตัวทรัพย์สินที่มันต้องสงสัยนะแต่ถ้าเกิดนะฮะมันมีอยู่ในกระดานด้วยเนี่ยนะฮะอันนี้มันจะยิ่งสนุกนะเพราะว่าแท้จริงแล้วทรัพย์สินที่อยู่ในกระดานเนี่ยไม่ได้เป็นของผู้ใช้ทั้งหมดอาจจะเป็นของ Terraform Lab แอบซุกซ่อนเอาไว้เพื่อปิดตากบตานะเมื่อไหร่เหรียญขึ้นมาก็จะได้ขายไงทำกำไรนะอันนี้ก็เป็นช่องทางที่ ชุมชนมองว่าไม่แฟร์นะฮะก็จะต้องไปสอบสวนก็จะไปยื่นนะเห็นว่าอย่างนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะอย่างที่ผมบอกฮะเรามีหน้าที่ทนถือเอาไว้นอกนั้นเนี่ย เขาเรียกไงฟันเฟืองนะฮะ เขาเรียกว่า ศัพท์ของมันก็คือ เขาเรียกไง องคาพยพมันจะเดินไปด้วยเองอะนะฮะโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งอะไรไงถือหุ้นนะฮะมาม่าจะต้องไปทำมาม่ามันไม่ใช่นะฮะเราแค่ถือหุ้นแล้วดูไปว่าผู้ประกอบกิจการหรือชุมชนเนี่ยจะเดินหน้าไปอย่างไรเราก็เป็นเพียงกำลังใจให้เขาอันไหนที่ดีเราก็ไปช่วยเขาหน่อยอย่างกรณีที่คาเค้นเนี่ยนะฮะ เขาจะลบลูน่าใช่ไหมฮะเราก็ไปเป็นม็อบนะช่วยประท้วง แล้วก็ประสบความสำเร็จนะ อ่ะอีกเรื่องนึงอย่างที่บอกฮะทรัมป์จะเลือกนะครับกรรมการเฟดเนี่ยที่สามารถลดดอกเบี้ยให้ได้ต่ำยิ่งต่ำยิ่งดีฮะ นะนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ส่วนด็อกนะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าด็อกเนี่ยผมก็รอนะคือเป็นเหรียญเดียวที่ผมนั่งรอนอนรอตีลังการอนะเพราะอะไรเพราะว่าด็อกเนี่ยจะเป็นตัวเปิด คือปกติเนี่ยนะฮะ โทษนะครับวันนี้คันคอฝุ่นเยอะ PM เยอะนะฮะ ต้องบอกงี้ฮะตอนนี้เนี่ยนะฮะหลายคนสงสัยว่าทำไมเนี่ยผมเริ่มต้นที่ด็อกก่อน คือปกติเนี่ยนะฮะเวลากระทิงเนี่ยเหรียญนะฮะที่จะเปิดตัวก่อนคือด็อกนะ ถ้าเกิดคุณไปดูเนี่ยนะฮะก่อนกระทิงแท้เนี่ยด็อกจะมาเป็นตัวแรก แปลกดีไม่เข้าใจ เพราะว่าด็อกเป็นเหรียญมีมอันนี้ผมก็เลยลองมองนะว่าตัวด็อกเนี่ยอาจจะนำหรือเปล่า แต่หลายคนก็บอกอาจจะเป็นลูน่าก็ได้นะฮะก็รอดูกันไปอ่ะวันนี้รู้สึกว่าอากาศ PM ไม่เป็นใจนะฮะก็ทำให้เสียงไม่ค่อยชัดเจนต้องขออภัยด้วย คืออีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่อง stable coin ที่ถูกมิ้นมาเนี่ยมันหายไปไหน ที่ผมเคยบอกไงฮะว่านักลงทุนเนี่ยนะฮะถูกใบแดงนะจนไปอยู่ขอบสนามกันหมด มันก็เลยทำให้อะไรฮะมันทำให้เกิดกรณีที่คนถือ stable coin มากกว่าเหรียญเพราะมองว่าดูความชัดเจนหลังจากนี้ก่อนถึงจะกล้าเข้าเพราะเขากลัวเมื่อไหร่นะฮะที่นักลงทุนเกิดความกลัวเนี่ยนะฮะเงินมันจะไปกระจุกตัวอยู่ขอบสนามอ่ะ ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เงินมันไปอยู่ข้างสนามหมดเลยนะเหมือนคุณกียงจูบอกอ่ะมันจะไม่เกิดความชัดเจนนะฉะนั้นก็รอดูต่อไปสำหรับ ถ้าเกิดนะฮะตลาดให้ความชัดเจนเรื่องดอกเบี้ยอะไรก็คงจะมาโฟโม่หลังจากนี้นะฮะ อันนี้คุณกมลาเฮริสจะลงสมัยถัดไปนะก็คงจะแข่งกับ JD Vance แหละนะฮะก็ดูกันไปนะว่าคุณจะได้ประธานาธิบดีเป็นกมลาแฮร์ริสหรือ JD Vance แต่ผมว่าคือถ้าเกิด JD Vance มาเนี่ยนะฮะผมบอกเลยนะ กระทิงยาวอ่ะ8ปี คือ JD Vance เนี่ย Kryptonian ตัวแท้เลยแหละ เอาง่ายๆยิ่งกว่าทรัมป์อีกทรัมป์เนี่ยแกไม่รู้จักคริปโตแต่ลูกหลานแกเนี่ยรู้จักนะมันก็เลยทำให้แกสนับสนุน แต่ตัว JP Vance เนี่ยไอ้ JD Vance เนี่ยแกเป็นสาย Kryptonian ของแท้นะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเกิดได้ประธานาธิบดีที่เป็น Kryptonian แท้ๆเลยเนี่ยนะมีความเข้าใจเนี่ยเห็นอกเห็นใจเนี่ยมันจะกระทิงต่อเนื่องนะอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งน่าสนใจก็ดูกันไปนะฮะอ่ะก็สรุปข่าวประจำวันในวันจันทร์นี้ก็คงเพียงเท่านี้ฮะนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวผมจะไอให้คุณฟังต่อนะก็ฝากไว้เท่านี้ฮะสวัสดีครับ